เห็นเป้าไง
โหดร้ายกัดไข่ด้วย
นี่นะ มันดื้อเห็นไหมล่ะแต่มองยิ้มยิ้ม
เอ้ย
แม่ก็มอง ไม่กัดนมเลยนะ
ทำร้ายพ่อกูเหรอ
เจ็บด้วยฟังนั้น
ไป
อุ้ยมันเป็นเกย์ปะเนี่ย
พุง
มันดูดนมพ่อหนูอะ
ป้าว่าพุงมันป่องมากเลยว่า
ไปนู่นเร็ว เรียกมันฟางเรียกมัน
อาชี
อาชีมาเนี่ยอาชี
อาชี
ขี้ขี้ป่ะเดี๋ยวพี่ฟัง
อาชี
ตีมันเด็ตี
ไปตีมือชี้ชี้มานี่
นู่นแหละสามทุ่มนู่นแหละ
ชี้มา
อาหนุน
นี่ได้น้อยหนา
เอาได้นะป้าไปเดินไม่มีอะ
มันยังไม่สุก
ถ่ายรูป
มันจะไม่สุกเอา
ไปบ่มได้
นี่ไงเอา
ไปหาพี่ฟัง
โหสุกขาดต้นเลยเหรอ
ไม่ให้มันสุกคาต้นมันจะไม่หวาน
ชี้
ต้องแก่แล้วมาบ่มมันถึงจะหวานไง
ชี้
ป้าแบบป้อนยามัน
นู่นไงอีกสามลูก ไม่งั้นนกกินหมดไม่ทันหรอก
หาพี่ฟัง โอ้ยมันกัดแล้วมันกัดต้องเอาตุ๊กตาแล้วเจ็บ